ดวงการงานการเงินในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เดือนนี้เจอการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมรับเท่าไหร่นะคะ แต่ขอให้รับไว้นะคะ เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วจะดี สามารถจะทำให้คุณเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ในลำดับต่อๆไปค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านดวงดาวและไพ่สัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวมังกรดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระเสาร์ ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ แล้วก็ดาวการเงินคือดาวพระราหูค่ะ ดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนตัวเองนะคะ อยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ดีมาก แต่ว่าดาวมันมีมาตรฐานเดินถอยหลังไปหน่อยนะคะในช่วงนี้ ดังนั้นช่วงนี้จึงมีความคิดความเครียดความกังวลเข้ามาอยู่เนืองๆ แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมาก เนื่องจากดาวยังมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดียังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ค่ะ ทีนี้มาในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินก็ยังอยู่ในจุดที่ดี ดาวพระราหูนะคะ สถิตอยู่ที่ภพ เอ่อ เขาเรียกว่าภพปุตตะนะคะ ภพแห่งการริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่นะคะ ในราศีพฤษภตรงนี้ นั่นแปลว่ามีความคิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆในการสร้างเงินสร้างรายได้เสมอๆ ส่วนในเรื่องของดาวการงานในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน ดาวการงานมาสถิตอยู่ที่ราศีกันนะคะ กุมกันกับดาวคู่มิตรธาตุน้ำนั่นก็คือดาวพระพุธ ทำให้มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานมากเลย เพราะดาวคู่มิตรธาตุน้ำเป็นดาวคู่มหาเสน่ห์นะคะ ไปเจรจาต่อรองการงานที่ไหนก็ประสบความสำเร็จ และมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงดีๆด้วยนะคะ เพราะว่าดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั่นก็คือดาวพระพุธเนี่ยเขาเข้มแข็งเป็นเกษตรนะคะ อยู่ในภพเรือนนี้เลยเขาเรียกว่าภพเรือนสุภะนะคะ คือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ดังนั้นคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าตั้งแต่ต้นเดือนเลย แล้วก็แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณนะอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมรับ เนื่องจากว่าคุณน่ะดาวเดินถอยหลัง ดวงอะดาวเกี่ยวกับการงานมันจะพุ่งหน้ามันจะเดินไปข้างหน้าแต่เรายังเดินถอยหลังเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะเรายัง enjoy กับสิ่งที่เราเป็นอยู่กลัวการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแล้วจะดีไหมแบบเดิมเราอยู่ใน comfort zone เราก็ดีอยู่แล้วโดยเฉพาะชาวมังกรเป็นชาวธาตุดินธาตุดินส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่บางทีก็จะต้องคิดเยอะว่าเปลี่ยนแล้วมันจะไปแย่กว่าเดิมหรือเปล่าจะเหนื่อยกว่าเดิมหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือหรือบางทีสิ่งที่อยู่เนี่ยก็ไม่ได้ดีมากอะไรแต่ว่ารู้สึกคุ้นชินกับปัญหาเดิมๆก็ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนดังนั้นตรงนี้นะคะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากเลยทั้งๆที่โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะคุณอาจจะอยู่ในจุดที่อาจจะเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะอาจจะต้องรับโอกาสการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เพราะดวงมันกำลังนำคุณไปสู่ในจุดที่ดีมากๆนะคะแต่ทีนี้เนี่ยบางคนถ้าเลือกไม่ได้ก็ถือว่าเป็นภาวะภาวะจำยอมแต่จริงๆแล้วดีนะเพราะว่าคุณก็จะเหมือนโดนบังคับให้เปลี่ยนแต่ไม่ได้อยากเปลี่ยนแต่เปลี่ยนแล้วมันดีแต่บางคนถ้าไม่ได้อยู่ในภาวะจำยอมอาจจะเลือกไม่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยดวงของคุณเนี่ยมันก็เหมือนผ่านโอกาสในการก้าวหน้าไปอะนะคะ ทีนี้ดียังไง เพราะว่าพอในสัปดาห์ที่สอง ดาวการงานย้าย ย้ายเข้ามาเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในราศีตุล อันนี้เป็นภพการงานของคุณชัดเจนเลย ดังนั้นทำให้ดาวการงานของคุณก็เข้มแข็งเป็นเกษตร ดาวตัวตนของคุณก็เข้มแข็งเป็นเกษตรอ่าดาวการเงินของคุณไม่ได้เข้มแข็งเป็นเกษตรนะคะ แต่อยู่ในจุดที่ดี แต่ดาวการเงินของคุณมันมีมาตรฐานเป็นนิดนะ ปิดนิดแปลว่าต้อยต่ำ เพราะฉะนั้นบางทีอะไรที่คุณได้รับมาในช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้ แต่รายรับอาจจะไม่ได้มากเท่าที่คุณเคยหวังเอาไว้ หรือเท่าที่ปกติมันเคยเป็น อย่างเช่นคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปที่ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่ง A สมมุติ สมมุติว่าเป็นตำแหน่ง A อะ ตำแหน่งเนี้ยคนที่เก่าที่เขาเคยได้เนี่ยเขาได้จำนวนเท่านี้ เราก็คิดว่าถ้าเราไปเนี่ยความสามารถเท่านี้ความรับผิดชอบเท่านี้เราก็ต้องได้เท่าเขาเปล่า ความรับผิดชอบยังเท่าเขานะคะ เนื้องานเท่าเขาแต่ได้ไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นจุดตรงนี้หน่อยที่ทำให้อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คุณตะขิดตะขวงใจไปทำไมไปแล้วก็ได้เงินไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันก็ได้เยอะขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้สมน้ำสมเนื้อกับความรับผิดชอบที่ได้เข้ามาเพิ่มนะคะ บางทีก็เลยต้องอยู่ในภาวะที่ไม่อยากจะไป แต่บางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่โดนบีบก็ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ให้คุณมองไปเบื้องหน้าอย่ามามองใกล้ๆ ตอนนี้ดาวมันเดินถอยหลังอยู่ดาวประจำตัวคุณ และดาวการเงินเนี่ยมันก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะต้อยต่ำนะคะ มองไปข้างหน้าเมื่อคุณเข้าไปแล้วเมื่อคุณได้แสดงฝีมือในอนาคตอันไกลนะคะ ซึ่งก็คงไม่ไม่ควรที่จะเกินปีหน้านะ มันก็ควรที่จะมีโอกาสที่ทำให้คุณนั้น สามารถที่จะ ได้เงินทัดเทียมกับความสามารถของคุณอ่านะคะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณนะมันจะเลิกมีมาตรฐานเป็นนิดเนี่ยในช่วงประมาณเมษาปีหน้านะคะ ดังนั้นมันน่าที่จะดีขึ้นได้อ่าแต่ตอนนี้ให้รับการเปลี่ยนแปลงไปก่อน แสดงฝีมือไปก่อน อยู่ในช่วง probation ไปก่อน ผ่านโปรแล้วอาจจะได้ปรับขึ้นนะคะ การงานของคุณนะจะมีความมั่นคงมากๆหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตรงนี้นะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะทำงานไปได้อย่างดีมีความสามารถสูงด้วยตัวคุณอะนะแต่คุณจะมีความกังวลมีความไม่ค่อยสบายอกสบายใจอยู่ลึกๆของคุณอยู่เนืองๆอิทธิพลอย่างแรกคือดาวตัวตนเดินถอยหลังอย่างที่สองคือดาวพระเกตมันเล็งตัวดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวแห่งความฟุ้งซ่านวุ่นวายแต่ดาวพระเกตเนี่ยจริงๆเขาเป็นดาวสองขั้วนะคะมีทั้งดีทั้งเสียดีแล้วก็คือ เออข้อดีก็คืออยู่ในจุดที่เขาเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะข้อเสียคือฟุ้งซ่านนะมันเป็นสองขั้วเลยนะคะไม่บวกก็ลบไปเลยดังนั้นแทนที่จะไปฟุ้งซ่านก็อาจจะหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์ไหว้พระทำบุญช่วยเหลือคนอื่นนะคะปรับความฟุ้งซ่านนั้นเป็นการไปช่วยเหลือคนอื่นเพราะชีวิตคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่ตกต่ำนะคะเหมือนที่คนอื่นๆเขาเป็นกันเลยอะดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นเกษตรดาวการงานเข้มแข็งเป็นเกษตรเนี่ยเดือนนี้คุณไม่ได้ตกต่ำแต่คุณมีเรื่องให้กังวลมีเรื่องให้คิดก็เอาไอ้ส่วนใหญ่คนเรามันจะทุกข์เพราะความคิดของตัวเองนะถ้าการงานยังมั่นคงการเงินยังมั่นคงก็จะทุกข์เพราะความคิดนั่นแหละนะคะดังนั้นอาจจะไปคิดเยอะคิดมากก็ไปมองคนที่เขาด้อยกว่าแล้วก็ไปช่วยเหลือเขาอ่าทำบุญทำดีนะคะหรือไม่ก็ไปสวดมนต์ไหว้พระซะดาวพระเกตก็จะได้ไม่ได้ทำร้ายคุณให้คุณฟุ้งซ่านมากนักแล้วคุณก็ต้องดำเนิน day to day หน้าที่ของคุณไปคุณก็ไปทำหน้าที่ของคุณได้ดีนะคะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของดวงดาวต่อมาเป็นไพ่ดูซิว่าไพ่นะคะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับคนรอบข้างในที่ทำงานของคุณด้วยนะเริ่มต้นกันที่ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะจึงได้บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณจะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงไม่พ้นแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยมีทั้งไพ่เดทไพ่ Tower ไพ่สิบดาบนะคะแต่ไพ่ที่มาประกบติดกับไพ่เปลี่ยนแปลงเป็นไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The World นะคะไพ่ Death ไพ่ Tower ไพ่สิบดาบนี่คือไพ่เสียหมดนะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ขรุขระที่คุณจะมีความรู้สึกว่าโอ้ไม่ชอบเลยไม่ได้อยากเปลี่ยนเลยแต่จบด้วยไพ่ The World นั่นแปลว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วมันจะดีขึ้นตอนนี้มันจะขรุขระอะไรก็ตามอิทธิพลของดวงดาวที่ดาวประจำตัวคุณโดนถอยเดินถอยหลังและมีดาวพระเกตนะคะอันนี้คืออ่านผสมกันระหว่างดาวและไพ่นะคะมีดาวพระเกตมาเล็งตัว อ่ะเดี๋ยวมันจะต้องค่อยๆปรับดีขึ้นแล้วก็สถานการณ์นะคะในเรื่องของความสามารถในการทำงานไม่มีปัญหาคุณได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านี่คือไพ่ของคนเก่งดังนั้นนะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าโอ้งานที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะได้รับนั้นคุณจะทำได้ไม่ดีไม่ต้องห่วงเลยคุณมีความสามารถมีศักยภาพสูงมากเลยดังนั้นคุณก็จะทำงานได้ดีแต่อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันเข้ามาอยู่เนืองๆคือการทำงานของคุณมันไม่ค่อยพุ่งทะยานเท่าอย่างเท่าไหร่เนื่องจากดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังไงมันก็จะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณก็ทำไปได้ทำผ่านไปได้ สำหรับเรื่องของการเงินถือว่าถึงแม้ว่ารายรับที่คุณจะได้ใหม่จากการเปลี่ยนแปลงเนี้ยหลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจคุณเต็มที่นะคะแต่มันก็ไม่ได้เสียคุณยังได้ไพ่สี่เหรียญและเก้าเหรียญนั่นแปลว่าคุณยังได้รายรับที่เพิ่มขึ้นจากเดิม นะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นจากเดิมเพียงแต่ว่าไม่ได้ตรงตามที่หวัง หรืออาจจะเหนื่อยเยอะแต่ได้รายรับยังไม่เท่ากับความเหนื่อย แต่ตรงนี้คือเราต้องหว่านพืชก่อนไง แล้วผลเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณมีโอกาสรุ่งเรืองถึงขีดสุดได้เลยนะ แต่ว่าคุณต้องรอ เพราะว่าเจอไพ่หกไม้เท้า หกไม้เท้าคือการรอคอยเนิ่นนานจนวันหนึ่งจะได้รับชัยชนะที่สูงส่ง ดังนั้นตอนนี้มันเป็นเพิ่งเริ่มการเปลี่ยนแปลงเอง มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะไปถึงขีดสุดได้ในเร็วๆนี้นะคะ ต้องลงทุนลงแรงไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเติบโตได้ในอนาคตถัดไป สำหรับคนรอบข้างนะคะ เจ้านาย เจ้านายของคุณไม่ว่าจะเป็นนายเก่านายใหม่อะไรก็ตามที่จะมีใครที่มาเป็นนายคุณในช่วงเดือนนี้ จะ ให้งานคุณเยอะมากเลย <laughs> นะคะ จะมองว่าคุณเก่ง ก็มองว่าคุณเป็นราชาถือไม้เท้านั่นแหละ ก็คืออย่างที่คุณเป็นนั่นแหละ แต่คือมองว่าคุณเก่งมากจนกระทั่งคิดว่าคุณทำได้ทุกอย่าง อ่า บางทีเราเก่งก็จริงอะ แต่ว่าสถานการณ์รอบข้างไม่เอื้ออำนวยให้เราทำอะไรได้อย่างพุ่งทะยานนัก แต่เจ้านายก็มองว่า อุ้ย เก่งทำได้ ทำไป เอาไปอีก เอางานไปอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะมีความรู้สึกจุกจิกน้อยใจเจ้านายนิดนึงนะคะ ตรงนี้ทำได้ทำไปก่อน ทำไม่ได้ก็พูดกันดีๆ บอกกับนายดีๆว่าโอเค เดี๋ยวทำให้ แต่ว่าขอจัดลำดับอะไรก่อนหลังอะไรสำคัญ พูดได้คิดว่ายังคุยกับเจ้านายได้นะคะ เพื่อนร่วมงานถือว่าไม่ได้มีศัตรูแต่ไม่ได้มี มิตรที่จะมาช่วยเหลือคุณได้มากนัก นั่นแปลว่าตัวของเพื่อนร่วมงานเองก็คงจะเต็มไม้เต็มมือเหมือนกันนะคะ แต่มีจุดจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะขัดอกขัดใจกับเพื่อนร่วมงานบางคนที่ไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ซึ่งไม่ให้ความร่วมมือบางทีไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ไม่อยากให้ความร่วมมือ แต่เขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ไหว แล้วเราอาจจะใจร้อนนะคะ รู้สึกว่าโอ้โหมันไม่พุ่งทะยานเลย ถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำต่อไม่ได้ บางทีอาจจะมีการขัดขัดกันตรงนี้ในเรื่องของการงาน ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆเข้าไว้ บาง บางทีเนี่ย คือเราก็ต้องมองในแง่เขาเหมือนกันว่า เอ้ย เขาอาจจะไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่เขาก็ช้ามาจากฝั่งอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย จะได้ลดความขัดแย้ง ส่วนลูกน้องถือว่าดี ใครที่มีลูกน้องถือว่ายังอยู่ในจุดที่สามารถที่จะให้ลูกน้องช่วยเหลือการงานได้เป็นอย่างดี ลูกน้องมีความสามารถดีพอสมควรเลยค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ